แียงเตานี่ทานเค็กไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็เข้ามาซื้อเค็กเลือกเค็กว่าจะเอาแบบไหน โมฮาวสเซพี่กินไร้เยงคาอ้ลเออจมพิก้ค่ะเอง่ายนาไห่นั่นแล้วเอาตัวใดก็ได้เอาตัวลุ่มเลยงามพูกก็กันร้าย มีรับลรากลุมไหนอยู่ตลอดมันคือสวยแค่แบบลองใช้ลองใช้ลองใส่โอ้แล้วตอนนี้เขาก็ได้เช็กมาเป็นที่เงียบหอย มีเป็นคคอนเทนต์เซอร์ไพรส์มันเกิดมูเขาซื้อมาเขากับเพื่อนจะกินเอาตาับมีผีสุดกับเมนอย่าสีแควเอาเป็นแพ็กไปเลยนี่ก็คือแล้วเป็นที่เฮปโฮล์มแกะใหญ่ไ,ไปเลยนี่คือการเซอร์ไพรส์พี่หน้ามาบ่งดู แล้ว <Like> <laughs> ก,ก็กแกดผูกกออย่งเกาะเห็ดกอ,อ,อเห็ดการไล่เขาเห็นหเขาเห็นแมบ Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Phone h p ฟอนแม่ฟอนแม่กูยังฟอนตอนกูกูยังฟอนฟอนแม่ Nói cho ấm uống Mời mời Nhanh nói cho uống ตอนเฮาไปนอนบ่ให้น่ะ